Say hi ชาว Mobile Legends Mobile ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น JAWHEAD ในตำแหน่งโรมมิ่งเราก็จะมาถือโอกาสรีวิว skin ใหม่ด้วยนะผมจะมาเก็บทบโลกด้วยนะซีนี้ แต่ว่าผมก็ขี้เกียจเล่น ผมก็เลยไม่เก็บ JAWHEAD ตำแหน่งโรมมิ่งนี่ผมบอกเลยว่าเป็นของดีนะครับ ของเช่าสำหรับป่าหลายคนนะ ช่วยป่าฟาร์มไว gank ก็ดี เสิร์ฟให้กินก็ง่าย โอเค เราไปดูเซตไอเทม JAWHEAD กันก่อนเลยดีกว่า let's go โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในเซตไอเทมของ JAWHEAD กันแล้วนะครับ มาถึงเรื่อง roam มาก่อนเลยนะ เรื่อง roam JAWHEAD สามารถใช้ได้ 2 แบบนะครับ คือ roam แดงหรือไม่ก็ roam ม่วงนะครับ roam ม่วงก็จะทำให้เราหายตัวแล้วเราวิ่งไวไปงัดศัตรูเปิดหน้าศัตรูก่อนได้นะ ส่วน roam แดงก็ทำให้เพื่อนของเราอะเก่งขึ้นนะครับ
Okay.
ตีไวขึ้น ตีแรงขึ้น โอเค ก็เลือกแล้วแต่ใช้นะครับ ส่วนผมในเกมที่ผมจะโชว์ให้ดูอะคือผมใช้ roam แดงนะ JAWHEAD นี่ผมว่าเป็นตัวพิเศษนะครับ คือตัวเขาไม่มี core item นะ อยากออกอะไรก็ออกในของแท้งนะครับ อยากออกเป็นตัดเลือดแท้งก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเกราะโบราณก่อนก็ได้อะไรเงี้ย แล้วแต่ดูตามสถานการณ์เกมนะครับ แต่ถ้าอย่างเกมนำๆอย่างผมเงี้ย หรือว่าแบบคนที่มีความฝันไง แบบอยากจะวิ่งไล่เขาให้สุดอะคือเข็มขัดสายฟ้าก็ทำให้เราวิ่งไวนะครับ ก็มี damage แรง แล้วก็แรงด้วย แรงอะไรวะ ถึกขึ้นสิ โอเคก็ผมเป็นเข็มขัดสายฟ้าแล้วก็ออกมาเป็นตัดเลือดแท้งนะครับ ตัดเลือดแท้งอันนี้ก็ของดีนะ ออกไปเถอะ ส่วนไอเทม 2 ชิ้นเนี่ยก็คือตามสถานการณ์นะครับ เราโดนเวท burst หนักแล้วออกมาเป็นโล่อาเทนานะ ถ้าสมมติเราเจอเวทแบบจิกตอดแบบ DPS เรื่อยๆ แล้วก็ออกมาเป็นเนี่ยครับเกราะทองนะ หรือไม่ก็แบบ damage โปเขาแรงๆนะครับ แล้วออกมาเป็นอันนี้ได้นะเกราะสนธยาน หรือไม่แบบกายภาพเขาเยอะอย่างเงี้ยเราก็ออกมาเป็นนี่ได้นะครับเกราะโบราณ คือ 2 ชิ้นเนี่ยอยากออกอะไรก็ออกอะยกเว้น Oracle อะแล้วผมแนะนำก็คือ 4 ชิ้นนะ มาชิ้นต่อไปก็จะเป็นเกราะอมตะนะครับ เกราะตายเกิดก็เหมือนเดิมนะครับ late game แล้วเราก็ save ตัวเองแล้วก็เอาไว้สับของนะครับนี่นะกับเซต2ชิ้นนี้แล้วก็เซตเอาไว้ใน backpack ด้วยนะครับ เราได้สับของทันโอเค ส่วนเรื่อง Emblem ก็ต้องมาเป็น Emblem Tank นะครับ อันนี้ก็จะมาเป็นตีระเบิดนะ ช่องล่าง ส่วนช่องกลางกับช่องบนเราก็ต้องมาเป็นวิ่งทั้งหมดเลยนะครับ รูปเท้า เอามาวิ่งก็เพราะว่าเราจะวิ่งไล่ยกศัตรูนะแค่นั้นแหละคาถาต่อสู้ก็มาเป็น flicker นะครับสาบเสริมไม่ต้องใช้นะครับใช้เป็น flicker นะของดีลิงกังกู ก็คือเราสามารถ flick ยกศัตรูได้นะครับ แบบจับเขามาเป็นตัวหลุดได้เลย ก็หมดกันแล้วนะครับ กับเซตไอเทมแล้วก็ emblem ของ JAWHEAD เราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า let's go โอเค ตอนนี้เข้ามาอยู่กันในเกมนะครับ เริ่มแรกอัพ skill 1แล้วก็ซื้อรองเท้า roam นะ อันนี้จะเลือกเป็น roam สีแดงก็ได้ สีม่วงก็ได้นะครับ แต่ผมจะเลือกเป็น roam แดงนะ เกมนี้ โอเค มาถึงปุ๊บเราก็แยกฟาร์มกับป่านะครับ พยายามฟาร์ม red ก่อนนะ เราช่วยแบบป่าฟาร์ม red ก่อน ให้ป่าเขาฟาร์มไวๆนะ ป่าเราเขาเริ่ม blue เราก็มาฟาร์ม red ให้เขานะครับ นี้ก็กด skill 1ใส่ creep ป่าไปนะครับ ประมาณ 3 ชุดนะ 3-2 ชุด แล้วแต่ตัวป่านะครับว่าตัวป่าทีมเราฟาร์มไวหรือเปล่า แต่นี้เป็นลานครับก็ฟาร์มไวอยู่ เขียก็น่าต้อง 3 ชุดนะครับ skill 1เขียอันนี้ผมก็ลากเข้าพุ่มไว้ก่อนนะ แบบกันศัตรูเข้ามา2นะครับ เดี๋ยวแบบ roam ฝั่งตรงข้ามเขาจะมาลัดนะ พอป่าเราเขาจะฟาร์มเสร็จผมก็แผ่นกล้องไปดูนะครับ แล้วก็ลากออกมาให้ ก็ช่วยป่าฟาร์มไปนะครับ ป่าทีมเราได้ฟาร์มไปนะครับอุ้ยแล้วจังหวะนี้ลานเราโดน ลาดตัวเขียวนะเมื่อกี้ โดนแหละเพราะว่าป่านนี้เวลลานจะต้องเก็บ4ละ อันนี้กูก็ตบพาลอดได้นะครับ นี่ก็วิ่งเข้ามากด skill 2ชาร์จมาเพิ่ม movement speed นะครับแล้วก็เอาจรวด skill 1ทูๆไถ่ไปเรื่อยนะครับอุ้ยแล้วลานแทง นี่ก็มาช่วยป่าฟาร์มต่อนะครับ ให้เขาเวล4นะ นี่เราก็เปิดจรวด ฟาร์มไปเหมือนเดิม JAWHEAD เป็นตัวแบบช่วยป่าฟาร์มไวนะครับเป็นตัวที่ดีมาก แล้วหลบตะขอฟังโก้อันนี้ฟังโก้ก็หยิบลูกลมมาแล้วผมยกเขานะครับ ตัวเขาเลยถลายไปนะ โอเคก็ได้ kill ฟรีไป1ตัว แบบจอเมื่อกี้สวยมาก อันนี้ผมก็จะไป gank บนนะครับเพราะว่า ป่าเขาไป gank บนนะ วิแต่เจอไซคอบซะก่อนก็ขออนุญาตงัดเลยละกันเอ้ยไซคอบมากดล้าง โอ้โห ไอเด็กนี่มันกดก่อนล่วงหน้า3 วินาทีครึ่ง ตอนนี้ตอนแรกผมว่าผมจะไป gank บนนะแต่มองไปมองมาเอ้ยเต่ามันเกิดนี่หว่า ไปเล่นเต่าดีกว่า อันนี้กด3นะครับไม่ได้เก็บ timing อะไร roam เล่นไปตามแบบ macro ปกติ อันนี้ฟองโก้อุ้ยตอนแรกผมก็ flick นะแต่ก็ไม่ได้ flick นะครับ นี่ก็ได้ kill ฟองโก้ไปฟรีๆแบบสวยงามจุ๊บมั่ว มันก็มาแทงให้ลานเขาก่อนนะครับวิธีการแทงเต่าแทงหลอดนะครับเราต้องเอาตัวไปอยู่จุดศูนย์กลางนะหรือว่าอยู่ใกล้ที่สุด ก็คือจุดศูนย์กลางแหละเราได้แทงให้ป่าได้นะครับเพราะว่าป่าบางตัวเขาไม่มีดูดเลือดนะ หรืออย่างลานเมื่อกี้เลือดเขาน้อยๆนะครับ อันนี้ผมก็ส่งซิกให้เบทิกแล้วเอ้ยไลลาตายเดี๋ยวผมจะมาดักตรงนี้ดักเอาแต่ก็บอกเบทิกเขาแล้วแหละว่ากำลังมีตัวขึ้นมาแต่เบทิกเขาแบบเอ้ยดักไลลาพี่ดักเลยดักเลย แบบเข้าใจกันผิดนะเลยนี้ฝั่งเขามาปิดผมก็ต้องออกมาช่วยนะเอ้ยแล้วงัดเบ้าไปใส่ขอบเขายกตัวหลบนิดนึงผมโดนอลูกาศไล่เปิดตีมาสโลแล้วฟิกหนีมาอลูกาศเขาไม่กระโดดนะ skill 2แบบกูเดาไปจัดโอเคพอเกิดมาใหม่แล้วผมก็ดูนะว่าผมจะไป gank เลนไหนดี อันนี้ก็คิดก่อนก็ตอนนี้โอกาสจะช่วยนาน่าเคลียร์เลนครับ เอานาน่าไปด้วยนะ แบบเพิ่มคนเยอะๆได้ไปกระทืบเขาง่ายๆโอเคช่วยนาน่าเคลียร์เลนเสร็จแล้วนาน่าเราไม่ช่วยนะนาน่าเราตีป้อม แล้วอันนี้ผมเห็นไลลาเขาเพิ่งตายไปนะครับแล้วจังหวะที่แบบ wave creep เพิ่งเกิดด้วยผมก็เลยมาแอบพุ่มนี้นะ เตรียมรอดักเซตหยอดไลลานะ เดี๋ยวแบบกั้นหายใจไปกันเขาเห็นไลลามาแล้ว ผมว่าจะเปิด skill 2ก่อนนะ แล้วเปิด1ปุ๊บยกไปโอเค คิวฟรีอีสปอร์ต ฟองโก้มาแล้วก็แบบเฮ้ยกะจะ trade แต่ก็แบบไม่ trade นะ นี่ก็รอให้เบทิกเคลียร์ creep ก่อนนะครับ creep เข้าไปในป้อมแล้วเดี๋ยวเราจะได้นะ นาน่าตีใส่ฟังโก้ไปเดี๋ยวเขาค่อนข้าง low แล้ววันนี้ฟังโก้เขากัดเราเลยนะแต่เราเปิดจรวดไว้อยู่โอเคไม่เป็นไร นี่ผมก็เล่นมุกเดิมนะครับดักไลลาเพราะเห็นไลลาเกิดละ เตรียมโดนต่อ จังหวะนี้ถ้าทีมเรา2ตัวเบทิกกับไซคอบอะไม่มาตัดหลังอะผมว่าไลลาเขาเดินมาแน่ นี่เหมือนเอ้ยไลลาเขากลัวละ แบบเจ็บแล้วจำไง อ๋อไม่ใช่ไซคอบนาน่าเราแบบเปรี้ยวจัดโอเคก็ได้ป้อมนี้ไปนะครับ แต่อลูมานะผมก็จะเล่นอลูก่อน โอเคงั้นอลูออกจากป้อมไป ตีตีตีนะครับ เอาแล้วฟังโก้โดนหนูนาน่าอุ้ยแต่ผมโดนเลลายิงเกือบตายโอเควิธีเราฟิกเข้าไปเอาเลลานะโอเคก็ยังได้ รีเลือดก่อนนะครับจะตายนะ เดี๋ยวต้องไปเล่นเต่าอีกเพราะว่าเต่าเกิดละ
Can Jawhead get hurt?
เต่าเกิดก็บ้านแล้วเต่าเพิ่งตายไปเฮ้ยหลอน เเลล่างเราเขาก็โดนแก๊งไปนะ เล่น JAWHEAD ผมจะชอบให้แบบใช้สูตรนี้นะสูตรที่แบบไปดักยิงอ่ะตรงพุ่มนั้นนะครับ คือดีมากเลยนะแบบตัดเงินยิงเขาตัดแบบเขาเพิ่งเกิดแต่เขายังไม่ได้ wave อันนี้ผมก็กัก skill ไว้ก่อนนะ skill 2คือให้หลอดเขาจ่าย skill 2ใส่เราก่อนนะแล้วเราค่อยวิ่งไปยกนะ งั้นเดี๋ยวอาจจะยกพลาดได้ นี้ก็แบบเป็นสูตร JAWHEAD นะครับแบบเราพยายามกักก่อนนะวิ่งเอาจรวดไล่ไถเขาก่อนถ้าตีได้ก็ตีนะครับแล้วค่อยยก เห็นไหมผมก็รอก่อนฟังโก้หายปุ๊บเราก็ยก ได้ kill ไป เวลาเขา free farm บนนะครับนี้ผมก็จะไปดับฝันเขานะอันนี้ไซคอบเขาก็เห็นแล้วนะ จริงถ้าผมเป็นเลลาผมเห็นแบบใน minimap ละ ผมว่าผมวิ่งนะแต่เลลาคนนี้เขาแบบเขา trade value ไง เขาอยากจะได้ป้อมไง โอเคอันนี้ก็ไม่ได้ต้องอะไรมากนะครับเห็นไหมสังเกตว่าผมจะไม่ค่อยรีบยกนะครับ ผมจะแบบวิ่งเอาจรวดถูไปก่อนเผื่อว่าเขามี flick นะก็ให้เขา flick ไปเราค่อย ulti แล้วก็ skill 2ยกนะครับ เล่น JAWHEAD ไม่ต้องรีบยกนะ ชิวๆในล่างเขาก็นัวกันอยู่นะครับผมก็วิ่งไปละ โหประมาณ16ล้านตัวเลยล่าง ลุมล้านเลยอยู่ เจ๋ วิ่งไปกด1กด2ยกเลยฟังโก้ผู้โชคดี แต่อันนี้ผมพุ่งผิดนะจริงๆผมจะพุ่งใส่ฟังโก้นี่ก็โดนไซคอบโอเคก็ไม่เป็นไร นี่ไซคอบเขาก็ล่อไปนะครับ เหลือผมกับกูอาร์ลอดอุ้ยอาร์ลอดปาดสวยโดนสาไปตายไม่น่า flick เลย แบบอาร์ลอดเขาทำ stack ไว้อยู่นะครับโอเคเกิดมาชีวิตที่2นะครับอุ้ยฟังโก้กับไลลากำลังแทะเลนกลางเราอยู่นี่ผมยอมได้อุ้ยแต่โดนฟังโก้กัดนะครับจังหวะการชาร์จ ulti โอเคเดี๋ยวก็ได้ฟังโก้ไปด้วย skill 1นะ เมื่อกี้ผมกำลังกด ulti นะแล้วฟังโก้กัดพอดี skill 1ก็เลยชาร์จไม่ออก ไม่ใช่ skill 1 ulti สิ อันนี้จังหวะเล่นเต่านะครับผมก็มาเช็คพุ่มให้นะว่ามีฝั่งตรงข้ามเขาแอบอยู่หรือเปล่า มานั่งซ้อม mission นะครับ โอเคเห็นเลยละเห็นหน้าเขาตีคนเดียวนะผมก็แบบเอ้ยกลัวเขาตายนะเกี่ยวพอเพื่อนเรามาผมก็กลับไปโซนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ดักไว้นะครับพุ่มสามเหลี่ยมพุ่มอร่อยถ้าสมมติใครมากันป้อมล่างแล้วเขาเผลอเดินเข้าพุ่มเนี่ยคือเขาโดนเราเลยนะ ก็แอบไว้โอเคไม่เปิดตัวนะ โอเคมาแล้วงัดอลูกาดไปก่อนเสร็จปุ๊บอันนี้ผมจะชนอลูกาดนะแต่กดผิดเดินไปชนฟังโก้โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรอลูกาดเขาดูดเลือดแรงมาก แล้วลาเรายืนแอคไม่ช่วยเบทิกเรียบร้อยลาเราโดนเก็บนะผมก็หมดละ skill เราหมดละแล้วก็วิ่งเลย JAWHEAD ถ้า skill หมดอะแล้วแบบเลือดเราไม่ค่อยมีเราก็ออกไฟมาก่อนก็ได้ครับอุ้ยแล้วหน้าเราสวยนะเราเก็บไปได้อันนี้ผมแอบนะ แบบเลลาเขาเดินมาอร่อยเลย skill หนึ่งแล้วงัดแล้วก็ไล่ตีนะเรียบร้อย เวลาเดินหลุดนะไม่รู้เขาหิวเรานะจังหวะเนี้ยก็คือตายฟรี โดนเลย โอเคเลนบนเขาก็ช่วยกันออดันกันนะครับ นี้ผมก็ช่วยเบทิกเคลียร์ก่อนนะเคลียร์ไวได้รีบไปเลนบนนะครับ ก็ wave ต่อไปกำลังจะมา อันนี้เราก็เดินเช็คพุ่มให้เบทิกก่อนนะครับเช็คคร่าวๆนะ โอเค เผื่อแบบมีอาร์ลอดดักอยู่ไงเบทิกเราได้แบบเดินปลอดภัย อันนี้เขาเรียกว่าเดินแบบเดินส่ง wave นะครับ โอเคผมก็ไล่เช็คพุ่มให้ต่อ อันนี้ก็มีริโทนะครับมาเปิด map เรา ผมก็พยายามจะเดินอ้อมนะครับอันนี้เดินยึดพุ่ม L ไว้ก่อนนะ พุ่ม L นี่สำคัญมากครับก็แอบไว้เฮ้ยเจอตัว แบบเห็นข้อมูลเยอะนะครับ ยังไม่กด skill 2ครับรอก่อน มันก็แอบใจเย็นก่อนนะครับให้เพื่อนเล่นจังหวะแรกไปก่อนนะเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปลักพาตัวจังหวะ2เก๋เพื่อนเราก็เล่นละได้เวลาลักพาตัวแล้วล่ะ ทอสอาร์ลอดออกมาก่อนอุ้ยแต่หลังเราอลูกาดเข้า ชิบหายแล้วแต่อลูกาดจะตายนะครับอลูกาดยืนไม่ไหวอาร์ลอดตายไปสวยแล้วคู่เราโดนฟังโก้ ดึงไปแล้วก็ ulti นะ นี่ฟังโก้เขาไม่มี ulti นะครับ จังหวะนี้จังหวะขึ้นป้อมนะครับผมจะต้องแบบอยู่2แล้วเอาใครสักคนมาละแล้วฟิกใส่ไลลาเรียบร้อยไลลาแตก วินไลลาเกมนี้ผมรู้สึกว่าผมทำลายเขาเยอะมากเลยนะ แบบดักหลังเลนเขาวิ่งไล่ฆ่าเขาอะไรอย่างเงี้ย แบบโฟกัสแต่ไลลานะเกมเนี้ย กะแบบไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิด นี่จังหวะเพื่อนเอาหลอดนะครับเดี๋ยวก็จะไปโซนนะ โอเคไม่ต้องละเพื่อนเอาหลอดไปละอันนี้ผมก็จะมาโคบเบทิกนะครับ มาโซนให้เบทิกเขาได้ฟาร์มนะ โอเค แต่นี้เบทิกเขากลับบ้านนะอุ้ยเดี๋ยวไปร้านเลยไม่เป็นไร นาน่าเราหนูไปไม่โดนโอเคฟังโก้กัด อาหลอดไม่กล้าเสี่ยงทิมนะครับฟังโก้ไปเลยละกัน อุ้ย รักเพื่อนแต่เพื่อนไม่รักนะฟังโก้อาหลอดวิ่งหนีไปแล้ว ไซคอบก็มา skill ใส่ creep นะครับแต่นี้ผมไม่เห็นเพราะว่าออกของอยู่นะ นี่ก็ออกมาเป็นออกดาเกาะทองนะออกเป็นเกาะทอง กันไซคอบนะ แล้วก็จะออกมาเป็น น่าจะเกาะโบราณนะครับ นี่ก็ตอดเข้าไปในตัว Dark ก่อนอุ้ยไม่ใช่ Dark สิหลอด พูดผิดสมองไปหมดแล้วเห็นเป็นมังกร อุ้ย แล้วล่าเราเข้าไปลำโดนอาร์ลอดเสียปลายไปโอเคลิ้นเริ่มพันแล้วนะ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นภาพอะไรปะ ไซคอบ ulti ใส่ buff เชี่ย ไอ้ก็เลือด low นะครับก็กลับก่อนอุ้ยเมื่อกี้ผมเกือบไม่ได้กลับนะ เมื่อกี้แบบเขาเข้าพุ่มมาน่า skill ใส่ด้วยแต่น่าจะไม่ทันผม buff ไปก่อน นี่ก็ช็อตเสียงตายอยู่นะ เกียกูเราก็โดนไปเอ้ยผมโคตรรำคาญลิโทเลยลิโทนี่แบบ จะซุ่มพุ่มจะแอบแบบยึดพุ่มหน่อยไม่ได้เลย อันนี้เขามานะผมรู้แล้วว่าถ้าเขาเจอเขาใส่แน่ผมก็วิ่งหนีก่อนดีกว่านี่พยายามจะหาลักพาตัวใครสักคนหนึ่งนะครับก็ ฟังโก้ต้องยานะก็เลยยกคีปไปอันนี้โคตรแซดจริงๆควรได้ฟังโก้นะครับอุ้ยแล้วฟังโก้เขาดึงเราไปเนี่ย ฟังโก้ตายไปนะแบบนี้อุ้ยอลูกาเขาบ้าจัด ผมก็รอ skill 2นะครับเราค่อยเข้า fight นะ ว่าเราไม่มี2นี่คือแบบตัวเราโคตรกากเลยเอ้าเลยนี่ทอดคีปไปอีกเรียบร้อยโดนอาร์ลอดเสียบตายไป โอเคแล้วเพื่อนเราก็เก็บอาร์ลอดไปได้นะ โอเคตอนนี้ก็เกิดมาที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้หลอดกำลังจะเกิดนะ ทีมเราต้องเคลียร์ wave บนก่อนนะครับ wave หนึ่ง เพื่อที่จะเล่นหลอดได้สบายนะครับ wave เราได้นำเขานะแต่จังหวะนี้มี fight นะผมกด skill 2มาปุ๊บ ulti ใส่เลลานะโฟกัสอยู่แค่ตัวเดียวนะจังหวะนี้หลักจัดอุ้ยเลลาเหลือตัว50 บาทฮะแล้วเอาหลอดเขาสาบไปใส่กูและ ulti มาใส่ผม นี่เบทิกเล็งอยู่อุ้ยโดนไซคอบไม่อะไรอุ้ยนาน่าเสก อาร์ลอดโดนนะเรียบร้อยอาร์ลอดแตกแล้วเบทิกเราหย่อนระเบิดใส่หัวไซคอบนะตายไปเก็บทีมไว้ไปนะครับ อันนี้ขออนุญาตแซะป้อมกลางก่อนนิดนึงนะ ขออนุญาตแทะก่อนเลย โอเคฟังโก้ดึงผมโดนนะ แล้วก็หน้าด้านนะครับตีป้อมเลยฟังโก้เขาคีไม่ได้นะครับโอเคตีป้อมเสร็จปุ๊บเขาฟิกกัดผมนะ วันนี้ผมจะยกอลูกาดแต่อลูกาเขาโดดพอดีก็เลย ulti ใส่เข้าไปนะครับเป็นไทเซราท็อปนะแล้วแบบ จิ้มเขาแตกไปเลย โอเค อันนี้ลานเราก็กำลังตีหลอดอยู่นะครับตีอยู่คนเดียวนะ อันนี้เรามากับเบทิกนะครับมือปืนมีนายนะ แบบจะเฮดชงสั่งบวก เนี่ยนี้ก็ผมจะรีเลือดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลอดจะมาตอน wave ที่ 11 นะครับ 14 นาทีจุด11 วินะ เรารีเลือดได้นะครับมีเวลา reset ทำเลนทำนู่นทำนี่ทำนั่นเขียอาร์ลอดเปิดลานข้างล่างนะพร้อมกับเบทิกผมว่าอาร์ลอดน่าจะตายจังหวะเนี้ยอุ้ยลานยิงเข้าไป ไม่ใช่ลานดิเบทิกยิงเข้าไปโคตรแรงลาน skill 2อีก อันนี้จังหวะหลอดนะครับ ก็พยายามเคลียร์ creep เลนข้างนะครับ แต่จริงๆ creep เลนกลางไม่ต้องเคลียร์นะ ถ้าจังหวะหลอดอะ แต่นี้แบบเขาไม่ได้กดมากับเราไง อุ้ยเรื่องนี้ผมฟิกเข้าไปแล้วฟอกโก้ดึงเรานะ แต่เราไม่ไปนะ เพราะว่าติดสถานะ ulti เลยไม่ไปอาลูกาวิ่งเข้ามาล้วงหลังเบทิกกดกันไกล อาลูกาเข้ามาตีนาน่าอีกตาย เรียบร้อยเกมนี้น่าจบแล้ว แล้วผมเข้าหลอดไปไง แล้วก็เข้าไปยกไลลานะ ชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้ว ยกแต่ไลลา ไลลาบอกทำหนูทำไม จบไปนะครับ GGWP
Victory!
โอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับ JAWHEAD โอ้โห เป็นไง ได้ M ด้วย Q 10 กว่า Q Assist นี่ 27 เลยนะ แบบโคตรเยอะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บ๊ายบุย